ดีครับเพื่อนๆครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โห ยังไม่ได้กดติดตามคลิปให้ผมเลย กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้ากดติดตามแล้วไปรับชมคลิปกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์ JIGSAW ครับ วันนี้ผมจะมาพากย์ Speed Drift Jigsaw ครับหนึ่งหนึ่งครับ วันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างอัดกับนัทครับ ตอนนี้นัทขึ้นนำเป็นที่หนึ่งครับ ตามมาติดติด รถที่อัดใช้ครับเป็น คราเคน รถที่นัทใช้ครับเป็นผมจำชื่อไม่ได้ผมเขาเรียกว่ารถไดโนเสาร์กันแล้วกันครับ อัดเป็นที่หนึ่งครับ ทั้งสองคนนี้แรงใกล้เคียงกันครับ นัทนี่คือไดมอนด์สองอัพ อ๋อขอโทษครับนัทคือโนวาสองครับอัดคือโนวาหนึ่งครับ ตอนนี้เป็นนัทที่นำครับและเป็นอัดที่แซงขึ้นมาได้ครับ นัทต้องเป็นฝ่ายตามบ้างครับ โค้งตรงนี้ใครจะทำได้ดีกว่ากัน และเป็นนัทที่ทำได้ดีกว่าครับมาดูทางลัดตรงนี้จะมีคนพลาดหรือเปล่า ยังทำได้ดีครับ เอาแล้วดูเหมือนว่า นัทจะสะกิดไปนิดนึงครับทำให้ความเร็วตกลงมา รอบที่สองครับ อัดเป็นที่หนึ่งครับสะกิดไปนิดนึง ใช้เป็น ทีม ดับเบิลยู มาครับ ใช้เป็นนี้เป็น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ใครจะได้หนึ่งแต้มก่อนครับ มาดูทางลัดตรงนี้ครับ โอ้ยอาจทำได้สวยมากครับ นัทก็ทำได้สวยครับแต่ยังไม่ดีพอที่จะแซงอัดได้ครับ เข้าทางในอุโมงค์ตรงนี้ โค้งตรงนี้พ้นไปเป็นทางลัดดูอัดครับอาจจะพลาดหรือเปล่าตรงนี้ หรือจะม้วนเดียวเข้าเส้นชัยไปเลย มันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ อัดนำไปหนึ่งศูนย์ อยู่กันในเกมที่สองครับ เป็นสนามที่นัดเป็นคนเลือกครับ แล้วนัดเลือกด่านห้าดาวครับ ทั้งสองคนนี้ถือว่าฝีมือใกล้เคียงกันนะครับ ใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ต้องไปกดดูที่มุมตัวไอด้านขวาบนครับ มาสนใจเกมของเรากันดีกว่าครับ ตอนนี้เบียดกันอย่างสูสีครับ นี่ก็เป็นนัดครับที่ขึ้นนำมาได้ เอาเลยเป็นนัดที่สกิดไปนิดนึง แต่ยังแก้สถานการณ์มาได้ ตอนนี้ใช้นัด over drift ครับ over drift หนึ่งรอบครับอัด ดูว่าเหมือนถังจะไม่เต็มครับ ต้อง ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาก่อน ผ่านไม้ไผ่ตรงนี้ครับ ยังทำได้ดีทั้งคู่ครับ เอาเด็ดดูเหมือนว่านัดจะสกิดไปครับ แล้วก็อัดก็สกิดมาด้วยครับ โอ้ยอะไรกันครับเกมนี้ เกมนี้ใครจะทำได้ดีกว่าครับ แต่เหมือนอัดครับ คิดช้าทำช้าไปครับเกมนี้ นัดนำไปประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ โอ้ อัดติดแห้งครับ โอ้แม่เจ้าอะไรกันครับเนี่ย โอ้ อัดเป๋หนักเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ นัดตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง ในเกมที่สามครับ อัดเป็นคนเลือกด่านเลยครับ และอัดเลือกยูบานเชสครับ ส่วนวันแรกนัดเป็นคนขึ้นนำมาได้ครับ แต่ก็ยังเบียดคู่ขี้สูสีกันครับ แล้วก็เป็นเป็นแค่เป็นนัดครับ ที่ยังเป็นที่หนึ่งครับ อัดรถไหลนิดหนึ่ง โค้งตรงนี้ยังไม่มีคนพลาด ถ้าจะวัดกันตรงนี้จริงครับ ตรงนี้มันวัดกันยากครับ เพราะวันนี้ก็ตรงที่เป็น ช่วงรอยต่อครับ ช่วงตรงนี้ครับ ใครจะเป็นที่หนึ่งครับ ยังเป็นใครครับ อัดนัดอัดนัดอัดนี่ก็ยังเป็นนัดอีกแล้วครับ เจ็บนิดนึงทั้งคู่ อาจลดไหลนิดนึงครับ ทางลัดตรงนี้จะมีคนพลาดหรือเปล่า เอาแล้วก็เป็นก็เป็นอัดที่พลาดไปครับ ตรงนี้รถเบียดกันมาก็ติดติดกันแล้ว แล้วจะเป็นใครครับ ทางตรงนี้ใครจะทำได้ดีกว่ากัน เป็นอัดหรือนัดครับ ใครจะได้ไปสองแต้มก่อนครับ เอาแล้วดูมันอาจจะความเร็วต่อครับ แล้วก็เรียบร้อย มาดูด่านที่สี่ครับ ใครจะได้แต้มนี้ไป นัดต้องการแต้มนี้เพื่อเป็นแชมป์ใน อี พี ที่ห้าครับ ส่วนนัดต้องการแต้มนี้เพื่ออยู่รอดครับ ในด่านเซตที่สิบเอ็ด รีเวิร์สครับ อัดติดแห้งไปหนึ่งครั้งครับ ฟุตบาทคิดถึงอัดครับเขาบอก อัดคิดถึงฟุตบาท นัดยังเป็นผู้นำครับ ทางสั้นๆตรงนี้จะใครทำได้ดี และก็เป็นนัดครับที่ทำได้สวยกว่าทางลัดตรงนี้ครับ จะมีคนตกหรือไม่ หรือว่าจะมีคนชน อยากไม่มีใครชนฟุตบาทครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ยังไม่มีใครพลาดหนักๆให้เห็นเลยครับในเกมนี้ อัดรถไหลบ่อยมากครับ ใกล้จะจบรอบแรกแล้วยังเป็นนัดที่นำครับ ยิ่งขับยิ่งห่างครับตอนนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ทางลัดตรงนี้จะมีคนพลาดหรือไม่ และก็เป็นโอพลาดคู่ครับ น่าจะเป็นใครที่แก้ได้ก่อนครับ และก็เป็นนัดครับที่แก้ได้ก่อน ครับ นายจะไปแพ้ไม่ได้นะ นัดทำได้ดีมากเลยครับ มาดูทางลัดตรงนี้ของนัดครับ แล้วก็เอาแบบชัวร์ครับ เอาไม่ชัวร์ครับ ติดนิดนึง กลับมาดูอัดต่อ อัดจี้เข้ามาติดๆแล้ว เดี๋ยวเหมือนก็นัดก็ยังทำได้ดีกว่านะครับ อัดก็ทำได้ดีครับ แต่ไม่ดีพอที่จะแซงนัดครับ รถไหลอีกแล้วครับอัด แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรพลาดก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ นัดกำชัยไปในด่านที่สี่แล้วก็ปิดเกมไป สรุปผล อี พี ห้า นะครับ อัดได้ไปหนึ่งแต้มครับ นัดได้ไปสามแต้ม นัดชนะครับใน อี พี ห้า ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย